สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองพบกับผมเช่นเคยครับเทวฤทธิ์ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมา รีวิวร้านกันบ้างนะครับ ร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับว่าบรรยากาศภายในร้านนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับมีรถให้ท่านเลือกนะครับกี่แบบกี่สไตล์นะครับแล้วก็จำนวนรถที่สต็อกไว้นะครับมี กี่คันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในเขตเทศบาลนะครับภายในร้านก็จะมีรถนะครับให้ท่านเลือกมากมายนะครับหลากหลายรุ่นนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมี นะครับ กระบะนะครับจุดโซนนี้เป็นโซนของกระบะนะครับ เป็นมิตซูบิชินะครับ นิสสันนะครับแล้วก็โตโยต้านะครับ รถ SUV ก็มีนะครับ SUV ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเรื่อยๆนะครับ นี่เป็น บรรยากาศด้านหน้านะครับร้านอยู่ติดถนนอุบลนะครับ ติดถนนอุบลนะครับ อยู่ตรงข้ามวัดหลวงครับหาไม่ยากนะครับFortuner เราก็มีนะครับ Fortuner ตัวนี้เป็น 2.4V นะครับ 2.4V สีดำนะครับ2.8 นะครับ 2.8V นะครับแล้วก็ Mazda 2 นะครับอันนี้มีลูกค้าเข้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ที่ผมนั่งเปิดตัวในทุกๆคลิปนะครับก็จะเป็น Honda Accord นะครับ แล้วก็ Nissan Note นะครับโซนของกระบะโซนของรถเก๋งนะครับขออภัยฮะ ก็จะอยู่โซนนี้นะครับ Mazda 2 ก็มีนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ หากลูกค้าที่หาอยู่นะครับบางทีผมอาจจะรีวิวแล้วไม่ทันใจนะครับ ต้องการรถนะครับที่ หลากหลายนะครับ หารุ่นนี้มีไหมนะครับ Mazda 2 คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ 1.3 เป็น High Plus นะครับผม ส่วนคันนี้ก็เป็นรุ่นท็อปเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เป็นToyota Yaris 1.2G นะครับ 1.2G นะฮะโซนนี้เป็นโซนของกระบะนะครับผม ไปดูกระบะกันบ้างนะครับ มีให้เลือก หลากหลายรุ่นนะครับ4ประตูนะครับ ไททัน4ประตูนะครับ Toyota Revo นะครับ Revo 2.4J นะครับคันนี้นะครับ Isuzu เราก็มีนะครับ Isuzu เราก็มี นะครับตัวนี้เป็น Blue Power นะครับ Blue Power 1.9S นะครับผม 1.9S นะครับ ร้านหาไม่ยากนะครับมาไม่ถูกก็ โทรหาผมได้เลยนะครับเทวลิสนะครับ 0819772934 นะครับเทวลิสนะครับ คันนี้เป็น Nissan NP 300 นะครับ 2.5e นะครับ รีโว4ประตูนะครับ มีแคลรี่บอยด้วยนะครับ ใครที่ไม่ชอบ แคลรี่บอยเรามีแบบไม่มีแคลรี่บอยก็มีนะครับ คันนี้เป็น ไททันนะฮะ ไททันตัวยกสูงนะครับโฉมใหม่แล้วนะครับโฉมใหม่แล้ว หน้าหล่อนะฮะ รีโวก็มีนะครับรีโวตัวยกสูงนะครับ คันนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับ 2.4 e พัทนะครับ e พัท Prerunner นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นรถเก๋ง Eco Car อีก 3 คันนะครับ Mitsubishi Attrage นะครับ Mirage นะครับแล้วก็ Nissan March นะครับ Nissan March ตรงนี้เลยนะฮะ โซนนี้นะครับ Vios นะครับ Toyota Vios นะครับ 1.5e นะครับ Yaris Ativ นะครับ สวยๆนะครับฝั่งนู้นเป็น Mitsubishi Attrage นะครับคันนี้เป็น Nissan Almera นะฮะ Almera 1.2e Sport Tech นะครับคันนี้ก็สวยเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้เป็น Vigo Champ 2.5G เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็น Mazda 2 นะครับ 1.3 นะครับตัว Hatchback นะครับ แล้วก็นี่ฮะโซนกระบะอีก1โซนนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับหารุ่นไหนก็ทักสอบถามได้นะครับหรือ สนใจคันที่ผมเลื่อนผ่านหรือเดินผ่านไปแล้วอย่างนี้ครับโทรมาได้เลยนะครับ Mazda 2 ไปดูกันเรื่อยๆครับ Mazda นะครับ BT50 Pro นะครับ ตัวเตี้ยนะครับคันนี้เป็น ไททันนะครับไททันตัวยกสูงนะครับ มีให้เลือกจุใจแน่นอนนะครับคันนี้นะครับที่ผมบอกว่า เป็น4ประตูนะครับเป็นรีโว่4ประตู แบบที่ไม่มีหลังคาแคลิบอยนะครับ ไม่มีหลังคาแคลิบอยนะครับก็มีนะครับหรือจะชอบเป็น ไททันนะครับแต่งซิ่งเรียบร้อยก็มีนะครับ ล้อแม็กซิ่งนะครับยางใหม่นะครับ แล้วก็นี่ครับ คันนี้เป็น Mazda นะครับ CX-5 นะครับ Mazda CX-5 นะฮะ CX-5 เป็น รถ เครื่องดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นไททันนะครับ ไททันตัวโฉมหน้ารอนะครับ วีโก้แชมป์นะครับมีนะครับวีโก้แชมป์ก็มีนะครับ D-Max 4ประตูนะครับ คันนี้ Mazda 2 นะครับ โซนนี้จะเป็นสต็อกรถด้านหลังนะครับก็จะพาดูเรื่อยๆนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ บางทีรีวิวทีละคันไม่ทันใจนะครับก็เนี่ยฮะพาดูทั้งร้านเลยนะครับง่ายดีนะครับ Toyota Revo 4ประตูนะครับ รถเก๋งนะครับเป็น Suzuki Ciaz นะครับราคาถูกนะครับของดีราคาถูกนะครับ 298,000 นะครับแม็กซิ่งเรียบร้อยยางใหม่นะครับแม็กซิ่งยางใหม่นะครับ คันนี้รถจองแล้วนะครับ ถามว่ารถเก๋งเก่ามีไหมมีนะครับรถเก๋งเก่ามีเหมือนกันนะครับราคาหลักหมื่นนะครับ Honda Accord นะครับรถตอนเดียวนะครับ Revo นะครับ 2.4J นะครับ4ประตูนะครับผม Ford นะครับ ตัวยกสูงนะครับ สนใจคันไหนทักสอบถามได้นะครับ พาดูเรื่อยๆนะฮะ ด้านหลังนี้ก็รถเยอะพอสมควรนะครับ Revo 4ประตูอีก1คันนะครับ รถเยอะนะครับ หาไม่ยากนะครับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ 288,000 288,000 นะครับรถปี 2012 นะครับรถปี 2012 นะครับเป็นรุ่น E นะครับ หรือจะเป็น4ประตูไททันก็มีนะครับโฉมใหม่นะครับตัวยกสูง คันนี้เป็นรถตอนเดียวครับ NP 300 2.5 นะครับ SL นะครับตอนเดียวคันนี้มีเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ เครื่องเสียงมาด้วยนะครับ สวยๆนะครับ ใครที่ต้องการหารถไปวิ่งบรรทุกนะครับคันนี้เหมาะเลยนะฮะหรือนี่นะครับ จัดทรงเรียบร้อยครับ ไททันนะครับจัดทรงเรียบร้อยคันนี้นะครับ โหลดพอสมควรนะครับแล้วก็มีล้อแม็กซิ่งให้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ ทักหรือโทรหาผมได้โดยตรงนะครับเทวฤทธิ์นะครับ 0819772934 นะครับร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ มีบริการส่งให้ด้วยนะครับ ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับ สนใจรุ่นไหนยังไงนะครับทักสอบถามได้เลยนะฮะ รถเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ